ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ FOUR ล่าสุดนิตยสารยังแมชชีน สื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มีการรายงานข่าวด่วน เมื่อวันที่ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Honda Motor ญี่ปุ่น ได้มีการยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าชื่อรุ่น ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ FOUR และมีการเผยแพร่ข้อมูลวันที่ สี่ กันยายน ซึ่งยังแมชชีนก็ได้มีการรายงานข่าวด่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยบอกครับว่าเป็นเรื่องน่าแปลกใจที่ Honda ได้ยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในชื่อว่า ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ FOUR เพราะในช่วงที่ผ่านมาเรากำลังพูดถึง ซี บี สี่ร้อย E-Clutch ที่กำลังจะมาแทนที่ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ รวมถึง Sport Full Fairing ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ ก็มีความเป็นไปได้ครับว่า Sport Full Fairing รุ่นใหม่ ที่จะใช้เครื่องยนต์ร่วมกับ ซี บี สี่ร้อย E-Clutch ก็คงจะใช้ชื่อรุ่นว่า ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ FOUR และชื่อรุ่นก็บ่งบอกอย่างชัดเจนครับว่า จะใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย c.c. ซึ่งคาดว่าจะให้กำลังสูงสุดมากกว่า เจ็ดสิบ แรงม้า แต่ Honda จะไม่เน้นเรื่องของแรงม้าสูงสุด เพื่อไปต่อสู้กับ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ของ Kawasaki ที่มีกำลังสูงสุดถึง เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และเมื่อ ram air boost เต็มที่จะได้ แปดสิบ แรงม้า Honda เน้นพละกำลังในช่วงกลางที่เหมาะสมกับการใช้งานทั่วไป ซึ่งจะให้ความสมดุลของเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่มากกว่า จากข้อมูลที่ยังแมชชีนทราบมาก็คือว่า รูปโฉมดีไซน์ของมันนั้น จะมีโทน หรือลักษณะที่คล้ายคลึงกับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ที่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยว ไม่ใช่ดีไซน์ในรูปแบบของ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ หรือ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ จากข้อมูลในเชิงวิจัยพบว่า แฟนคลับ Honda รุ่นหนุ่มสาว ให้การยอมรับรูปแบบดีไซน์ของ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เป็นอย่างยิ่ง สำหรับระบบเกียร์จะมี สอง แบบให้เลือกก็คือ เกียร์ธรรมดา เอ็ม ที และแบบ E-Clutch ทำงานร่วมกับ Quick Shifter เช่นเดียวกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ หรือ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันนี้ Honda Motor ญี่ปุ่น มีจำหน่ายรุ่น ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ Sport Full Fairing เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สี่ร้อย c.c.
ที่นำเข้าจากประเทศไทยของเราไปขายที่นั่น ซึ่งเจ้า ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ ที่กำลังชมภาพกันอยู่ในขณะนี้ มันจะมีรูปแบบดีไซน์ที่เหมือนกันกับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ สเปคของเมืองไทย แตกต่างกันที่ปริมาตรกระบอกสูบ และพละกำลังเล็กน้อย โดย ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ ให้กำลังสูงสุด สี่สิบหก แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามจุดเก้า กิโลกรัมเมตร ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ราคาของ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ ที่ญี่ปุ่น แปดแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อย เยน คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ สองแสนสี่พันห้าร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย เยนต่อ ยี่สิบสามจุดหกแปด บาทครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาของ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ ที่ญี่ปุ่นนั้น ถูกกว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ของเมืองไทยเล็กน้อย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าขณะนี้ค่าเงินบาทแข็งตัวขึ้น หรือค่าเงินเยนที่อ่อนตัวลง ทำให้เมื่อมีการเปลี่ยนเป็นค่าเงินบาทแล้ว ราคาจึงไม่แพงเท่าที่ควร มาถึงวันนี้เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่า Honda กำลังเตรียมแผนที่จะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์สี่สูบเรียง สี่ร้อย c.c. โดยมีฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศจีน ส่งกลับไปขายที่ญี่ปุ่น ส่วนเมืองไทยของเรานั้นจะมีโอกาสได้ใช้ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ FOUR หรือไม่ หรือสเปคของเมืองไทยจะเป็นรุ่น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ FOUR สี่สูบเรียง ห้าร้อย c.c. จะเปิดตัวเมื่อไหร่ จะมีจริงหรือไม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ